สวัสดีค่ะ วันนี้โชคชัยพันธุ์ปลาคลองเจ็ดมีพันธุ์ปลากระพงน้ำจืด ขนาดไซส์ สี่ นิ้ว สวยๆ แข็งแรง ขนาดไซส์กินลูกปลาได้เลยนะคะ พันธุ์ปลากระพงน้ำจืด จัดอยู่ในตระกูลพันธุ์ปลากินเนื้อ กินลูกปลา และกินสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กกว่าทุกชนิด ลูกค้าสามารถเลี้ยงอาหารเม็ดหรือปลาเหยื่อได้เลยนะคะ โชคชัยพันธุ์ปลาคลองเจ็ดมีทั้งขายหน้าร้านและบริการจัดส่งเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามรายละเอียดได้ที่เพจโชคชัยพันธุ์ปลาคลองเจ็ดหรือสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ แปด หก เก้า แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สาม ได้เลยจ้า